สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะอยู่กันในคลิปรีวิวปลดเลเวล เก้าสิบ Cait Sith แมวเหมียวของเรานะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ รายละเอียดตัวละครนะครับ เราก็เริ่มกันที่เกราะลูฟิเนียนะครับ ซึ่งเกราะลูฟิเนียเนี่ยผมไม่ได้แลกมานะฮะก็ต้องมาดูในนี้ สำหรับเกราะลูฟิเนียเนี่ยถ้าเราไม่ได้ยัดหนังสือนะครับ ค่าความสามารถเนี่ยจะให้กับตัวเองเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเรายัดหนังสือเมื่อไหร่นะครับ ความสามารถก็จะเพิ่มให้กับปาร์ตี้นะครับ ซึ่งถ้าเราเจาะครบสามรูทำเกราะฟ้าเนี่ยก็จะบวกตามรูปตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือส่วนที่ให้กับตัวเอง อันนี้คือส่วนที่ให้กับปาร์ตี้นะครับ สำหรับเกราะลูฟิเนียของแมวเหมียวเนี่ยถ้าไม่ได้ลงทีมหลักก็ไม่ต้องไม่ต้องแลกเหมือนผมก็ได้นะครับ เพราะว่าปกติผมก็ไม่ค่อยได้ใช้แมวลงทีมนะฮะ ส่วนมากจะใช้เป็น Core Ability ซะมากกว่านะครับ ต่อมาก็จะเป็น Type การโจมตีนะครับสำหรับการโจมตีเนี่ยจะเป็น damage กายภาพระยะใกล้ทั้งหมดเลยนะครับนี่นะฮะ ต่อมาก็จะเป็น เอ เอฟ แนะนำนะครับสำหรับ เอ เอฟ เนี่ยผมก็แนะนำเป็น Max Brave สามร้อยสามสิบ คู่กับ Boost นะครับ ตัว Boost เนี่ยจะเพิ่มค่า Int Brave กับ Max Brave อย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวแมวเนี่ยไม่ต้องการค่า Attack เลยนะครับ แต่ก็ทำเผื่อไว้ได้นะครับ ก็ทำไว้สองชุดแบบนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้นะครับ ว่าจะใช้แบบไหน ต่อมาก็จะเป็น passive อสูรแนะนำทั้ง สิบ ตัวนะครับ ก็ดูตามรูปได้เลยนะครับ เราก็มาดูรายละเอียดสกิลกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากสกิล LD ก่อนนะครับ สำหรับสกิล LD นะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้ทุกคนก่อนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ย ก็คิดจากค่า Max Brave นะครับ แล้วก็คิดจาก buff ของทุกคนรวมกันนะครับ อันดับต่อมานะครับ สามารถเด้ง Brave เกิน Max Brave ได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากนั้นจะทำการบังคับ break monster ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่า monster ทั้งหมดจะมี Brave เท่าไหร่ ก็จะโดนบังคับเบรกทันทีนะครับ หลังจากที่บังคับเบรกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการตีเลือด สี่ ครั้งนะครับ damage เป็น damage หมู่แบบไม่หารนะครับ แล้วก็ตัว Cait Sith เนี่ยจะได้รับ buff L นะครับจำนวน สิบสอง turn นะครับ
こんなん出ました。どうぞ。
限界を超える。
เดี๋ยวเราก็มาดู buff จากสกิล LD กันก่อนนะครับ buff L อันนี้นะครับสำหรับ buff L นะครับ ค่าความสามารถที่ให้กับตัวเองนะครับ เพิ่มค่า Critical Brave Damage นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนต่อมาให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Max Brave นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับ เพิ่มค่า Critical Rate นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อันดับต่อมานี้นะครับ จะเป็นความสามารถที่นับผล buff รวมกันนะครับ ซึ่งค่าสูงสุดเนี่ยคือ buff ตัวละ หก ช่องนะครับ รวมกัน สาม คนก็จะเป็น สิบแปด ช่องนะครับ จะได้ค่าสูงสุด ซึ่งผมจะพูดถึงค่าสูงสุดเท่านั้นนะครับ ค่าที่สามนะครับ เพิ่มค่า Overflow นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ buff สิบแปด ช่องรวมกัน ค่าที่สี่นะครับ สามารถเด้ง Brave เกิน Max Brave ได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ buff สิบแปด ช่องรวมกัน และความสามารถสุดท้ายนะครับ เด้ง Brave สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อการตี Brave damage หนึ่ง hit นะครับ สำหรับ buff สิบแปด ช่องรวมกันเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ buff จากสกิล LD นะครับ ต่อมาเราก็มาที่ดูดูกันที่สกิลหนึ่งนะครับสำหรับสกิลหนึ่งเนี่ยจะทำการตี Brave หมู่นะครับจำนวน หก ฮิตแล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็น damage หมู่แบบไม่หารนะครับ แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ ตัวแมวเหมียวจะได้รับ buff เพิ่มค่า Attack สำหรับการโจมตีด้วย damage กายภาพนะครับจำนวน แปด turn นะครับ
みんなよろしゅう。
ต่อมาเราก็มาดูกันที่สกิลสองนะครับสำหรับสกิลสองเนี่ยจะทำการเด้ง Brave ให้กับทุกคนก่อนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave นะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการเติมเลือดให้ให้กับทุกคนนะครับ ส่วนตัวเพื่อนเรานะครับจะได้รับ buff เพิ่มค่า Max Brave นะครับ และ buff เพิ่มค่า Attack แล้วก็ buff C นะครับจำนวน เก้า turn นะครับ ส่วนตัวแมวเหมียวเองนะครับจะได้ turn ต่อทันทีและไม่เสีย action นะครับ ดูตรงนี้นะครับ สาม action
いきまっせ。
เห็นไหมครับว่า action ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดู buff C ที่ให้กับเพื่อนก่อนนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ buff C นะครับสำหรับความสามารถของ buff C นะครับ จะเพิ่มค่า Attack นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับ มีความสามารถของ Brave Regen นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ มีผลของ เอช พี Regen นะครับ อันนี้ก็จะเป็น buff จากสกิลสองนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูที่สกิล อี เอ็กซ์ นะครับสำหรับสกิล อี เอ็กซ์ เนี่ยจะทำการตี Brave หมู่นะครับจำนวน ห้า ฮิตแล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะได้รับ buff D-Dog นะครับจำนวน หก turn นะครับ
さあ、どんなん出るかな。
頼みます。
เดี๋ยวเราก็มาดู buff จากสกิล E กันก่อนนะครับ ก็คือ buff D อันนี้นะฮะสำหรับความสามารถของ buff D นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มีผลให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ ค่าแรกที่ได้นะครับ เพิ่มค่า int Brave นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความสามารถที่สองนะครับ มีผลของ Brave Regen นะครับ มีแค่สองอย่างเลยนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นสกิลสุดท้ายนะครับ สกิล หกสิบห้า นะครับสำหรับสกิล หกสิบห้า เนี่ย มีผลให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ ค่าแรกที่ได้นะครับ สามารถเด้ง Brave แรงขึ้นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับ เพิ่มค่า Overflow สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างสุดท้ายนะครับ สามารถเด้ง Brave เกิน Max Brave ได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของสกิล หกสิบห้า นั่นเองนะครับ
決まりや。
ต่อมาเราก็มาดูที่ Core Ability ของแมวเหมียวกันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากคอเงินก่อนนะครับ สำหรับคอเงินเนี่ยจะไม่มี Special Effect นะครับ จะออกมาโจมตีและทำการ buff ให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ โดย buff ที่ได้เนี่ยจะมี สาม อย่าง อย่างแรกนะครับ buff เพิ่มค่า Attack อย่างที่สอง buff เพิ่มค่า Max Brave และอย่างที่สามนะครับ buff C นะครับจำนวน หก turn นะครับ
みんなよろしゅう。そこや。
動いたら痛い。
นี่นะครับ buff เพิ่มค่า Attack buff Max Brave และ buff C นะครับ อย่างละ หก turn ต่อมาเรามาดูกันที่คอทองนะครับสำหรับคอทองเนี่ยจะมี Special Effect ทั้งหมด สอง turn นะครับ แล้วก็ผลของคอทองเนี่ยมีความสามารถให้กับปาร์ตี้ทุกคน อย่างแรกเลยนะครับ ตัวแมวเหมียวเนี่ยจะทำการบังคับ break monster ทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็ค่าความสามารถที่ได้นะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Critical Rate นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับ เพิ่มค่า Overflow สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างที่สามนะครับ เด้ง Brave เกิน Max Brave ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ความสามารถสุดท้าย เด้ง Brave สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อการตี Brave damage หนึ่ง hit นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของคอทองนะครับ
こんなん出ました。どうぞ。
動いたら痛い。頑張るから。
いい子にしてるの。動いたら痛いわよ。
เราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่นเบื้องต้นนั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการเล่นแมวเหมียวเบื้องต้นเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายเลยนะครับ เล่นตามหน้างานได้เลยนะครับ ถ้าเรานะครับไม่ต้องการที่จะเปลือง skill นะครับ ก็กดตีเลือดได้เลยนะครับ เพราะว่าตีเลือดแล้วเนี่ยจะทำการเด้ง Brave ให้กับฝั่งเราทั้งหมดนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยากจะเล่นเกรด อี เอ็กซ์ นะครับ ก็ให้เรากด skill หนึ่งไปนะครับ
みんなよろしゅう。
ทีนี้ถ้าใครจะต่อ ต่อระยะเวลา buff บนหัวเพื่อน หรือเติมเลือดให้กับปาร์ตี้ฝั่งเรานะครับ เราก็กด skill สองได้เลยนะครับ รวมถึงการเด้ง Brave ให้กับฝั่งเราด้วยนะครับ นี่นะฮะ และทีนี้เกรด อี เอ็กซ์ เต็มเราก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะบังคับเบรก monster นะครับ ก็ให้เรากด skill LD นะครับ หรือต่อ buff จาก skill LD เมื่อ buff ใกล้หมดเนี่ย เราก็สามารถกด skill LD ได้เลยนะครับ เพราะว่า skill LD ของแมวเหมียวเนี่ยสามารถใช้ได้ถึง สี่ ครั้งนะครับ นี่นะฮะ อย่างสมมติว่าตอนนี้เนี่ย Brave บอสเนี่ยเยอะมาก เราไม่สามารถตัดได้นะครับ เราก็กด LD ไปเลยนะครับ เพื่อทำการเบรกบอสไปนะฮะ สำหรับวิธีการเล่นแมวเหมียวเบื้องต้นก็มีเท่านี้เลยนะครับ มันเล่นง่ายมาก แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ โดยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปรีวิวแมวเหมียวปลดเลเวล เก้าสิบ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ
どうぞ。